มีใครอยากได้ผ้าพันแผลไหมน้ำมันงูหนึ่งสองสาม
เฮ้ยจอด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 บ้านยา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 
ผ้าพัน ผ้าแผล
ไม่กูไม่อยากได้ผ้าพันแผลกูอยากได้คำตอบจากมึง
เออ
<laughs> เลื่อนรถพี่เลื่อนรถเลื่อนรถ
เออ
เออแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยคุยแล้วมาตอบตอนนี้อะไรไอ้เหี้ย มันต้องตีนอะไรวะ
กูเผลอเผารูปภาพอะไรก็ได้
เบ็ดสกู เหี้ยเสียงสะท้อนด้วย
กูแหละ
ใช่เหรอ
นึงเลิกลากคีย์สูงสิ
ลดเสียงคุณหน่อยก็ได้
ลดไปแล้วเนี่ยลดสุดแล้วเนี่ยลดเหลือ100นึงแล้วเนี่ย
เออ
ไม่หมา
เฮ้ยเอาป่ะ
ไม่เอาอ่ะ
โอเค
เปลืองกระสุน
ไป ชิวตังชิว เฮีย
ชิวแน่นอนชิวแน่นอนเชี่ยหมู่บ้านนี้ของดีด้วยด้านหลังอ่ะ
ไปไหมล่ะ
มันไกลอ่ะ
สัตว์
เราคนไม่อยู่คนไม่ครบไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไปด้านหน้าแล้วกัน
กูไป
ขยับอีกดิขยับไปอีกดิ
โอเคโอเค เตรียมหนีเตรียมหนีไปดิ
โอ้ย
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ไป
มาช่วย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจอดแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่ผมไม่มีปืนนะพี่
เอา
พอแล้ว
เอามึงเอาอะไรขึ้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ยัง
เอ้าเก็บไปแล้วนี่
อ๋อไป
เก็บใส่นี่หรือเปล่าเก็บใส่กระเป๋าหรือเปล่าไม่ได้เก็บกดตัวอีอ่ะเออเหี้ยกดตัวอีดิ
เก็บใส่กระเป๋า
25242
เออพี่แล้วเมื่อกี้พี่ไม่แวะบ้านด้านหลัง
ไม่แวะไม่แวะมานี่เลยไหวเปล่าไหวเปล่า
คนไม่อยู่
ไหวเปล่า
เอ้ามืดแล้วเหรอเอาวิ่งแล้วเหรอ
ยังไม่มืดยังจะถามอีกเลย
มายังมายังมายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าโบสถ์กัน
โอ้เออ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 
บทยังไม่เปิดเลย
อะไรนิกอยู่ไหน
โดนตีโดนตี ตายแล้วตายแล้วสองตัวสองตัวหรือเปล่าไม่ใช่
บทไม้เคสองอันพี่
เดี๋ยวเก็บศพซอมบี้ไปก่อนเก็บเชื้อเพลิง
ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ เรา เราน้ำมันเต็มถัง
เฮ้ย ไอสัตว์เก็บไว้เฮ้ยหมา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 
ไม่หมา ไม่
มามามา ไปช่วยไปช่วยไปช่วย ไอเสกไอเสกไปช่วยตั้งหน่อยเสกเสกไปช่วยตั้งหน่อย
โอเค ได้ละได้ละ
อ้าวไอ้เหี้ย
เอาพี่เราไอ้บ้านก่อนที่
เฮ้ยมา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 
ไม่ละ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากันขึ้นมากัน
พี่บอกว่ามีของดีอ่ะมันคือบ้านอะไรเหรอพี่
อยู่ด้านหลังหมู่บ้านด้านหลังอะไร
ไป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 ยังไปยังไปยังโอ้
ไอ้เคียมันโดนอันนี้หมดเลย
ไปเลยป่ะไปเลยป่ะ
เดี๋ยวรอกัน ยัง ไอ้เสกอยู่ด้านหลัง
เร็วเร็วเร็วรีบฆ่านะรีบฆ่านะ
ฟาร์มเงินกันฟาร์มเงินกัน
ตาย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 
ไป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 
เอ้า ทำไมศพหาย
บั๊กกระเด็นอยู่นะ
มีใหม่ตัว
พี่ขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมยิงให้ ไม่แรง
แน่ชอบเล่นเครื่องหรือเปล่า
เฮ้ยกลับมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
วู้
เด็กรีบรีบกด
กลับมาแล้วไปอาบน้ำมา
เราจะไปด้านหลัง
ไอสัตว์อาบอย่างไวไอ้เหี้ย
เต้รีบรีบกดรีบกดคอมก่อนนะเดี๋ยวมันเด้งหลุด
ไปอาบน้ำมาให้ไง
ไอ้ตังมายังเนี่ยขึ้นรถยัง
อยู่ด้านหน้าเนี่ยอยู่ด้านหน้า
อ๋อโอเค
อ่ะตายตาย
ให้ตาย
โอ้โหศพไปแล้ว
ไม่ล็อกไว้วะ
มันตัวมันวิ่งตัดหน้ารถไฟเอง
เอา ไปเก็บไหมล่ะ
ถ้าผมกระโดดจะเกิดอะไรขึ้น
จะโดน
อยู่ด้านหลังไปเลย
แล้วแต่
กระโดดเลย
โดดดิ
วี
เนี่ยก็ นั่นแหละก็ติดอยู่แค่นั้นอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ถ้าผมกระโดดสองรอบอะ
มึงบินได้แล้วแหละ
ทำเหี้ยอะไรก่อน
พี่แล้วไอของดีเมื่อกี้ที่บอกอะมัน
เออไม่ได้แวะไงหมู่บ้านนั้นอ่ะ
บ้านเมืองเหรอ
เออบ้านเมือง อืมช่างมัน ไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเล่นระดับ nightmare กันถ้าผ่านรอบเนี้ย ตะลุยระดับ nightmare กันสี่ตายห่า มีอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
หมู่บ้านไอ้บ้านฟ้าเห็นไหม
อยู่ข้างหน้า
ขึ้นมากันอะไม่มีก็ขึ้นมา
ลองวันหนึ่งเช็ดผมให้ผมแห้ง
อะไร เซ็กเอาช่วยเพื่อนเข้าเตาหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวค่อยก็ได้จะถึง safe zone แล้วนานๆน่ะเดี๋ยวศพหมาอะไรเนี่ยเอาอันนี้นะ เดี๋ยวเอาไปขายเดี๋ยวกูซื้อเองเออตกมันทำไมตกช่างมัน
อุ้ยอะไรเต็มรถเลยวะเนี่ย
เชื้อเพลิงไง
เกะกะ
แล้วหมาดำไหมเฮีย
มันโดนเผาไอ้เหี้ยเกรียมเลย
เออ
มันมีหมาตัวนึงแบบไอ้เสกไปตั้งไอ้ crucifix ไว้อะเรียบร้อยมันปีนขึ้นมา เรียบร้อยเลยกดซื้อคุณไม่ต้องใช้เงินครับเดี๋ยวผมใช้เองคนเดียว
เต็มแล้วเต็มแล้วเอ้ยยังกัน
ของกระสุนไรเฟิลพี่
ได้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 
ขอถ่านด้วยครับน้อง
อยากได้ปืน
ซื้อถ่านให้ผมด้วยครับน้อง
แต่นะปืนพกแม่งทิ้งปืนพกไว้ไหนวะทำไมกูหากันไม่เจอกันปืนพกหาย
ไม่เจอจริงเหรอ
น่าจะปลิวตกไปแล้วล่ะไม่ได้เก็บ
ยังไม่เก็บเลย
กระสุนไรเฟิลนะ
อ๋ออยู่ในตัวผม
ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไง
เอ้ยอย่าเล็งปืนมาทางกูกูไม่ชอบ
ไอ้ พี่ซื้อมาใส่พอไหม
ตาทุบแม่ง
<laughs>
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ก่อนนะ
อีไอ้เหี้ยไก่อยากโดนยากไหม
เฮ้ยไก่ไอ้สัตว์กูแค่ใส่ถุงน่องไม่เฉยๆหรอก
อ๋อ อะไรอันนี้ถุงน่องนะไม่
เอ้ยไม่เอ๊ะจะเอาไรเฟิลใช่ไหม
ใช่หงอนไก่
ใช่ไหม
แต่ได้กระสุนปืน
พอไหมเหลือเอาไหม
ไปอยู่มีร้อย
เอาอีกสอง เอาอีกสองอัน
เดี๋ยวฐานกูหายไปไหนอันนึง
ได้กระสุน
เอาไปไป
จะได้กระสุนปืน
ฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยว
ฮัลโหล
เต้นี่ไปเต้ไรเฟิลไปเลย
ฮัลโหล
เออไม่รู้ไม่รู้
ว่าว่า
อยู่นี่ อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยหาไม่เจอเก็บถ่านไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
เก็บเลยเต้เก็บเลย
โอ้รวยว่ะ
ทุ่มซื้ออะไรกันบ้างอะ
เออมีเกาะโอ้มีเกาะไหล มีที่ขุดมีถ่านมี molotov
ขอยาให้กวนนึงได้ไหม
ได้
เอามา
เออเสกแทงก็
อยาก
แทงแทงแทงเดี๋ยวผมแทงให้
ขออันนึงขออันนึงเอาไปติดตัวไว้
ตอนคืนเนาะตอนคืนผมเลือดผม10
เดี๋ยวผมนั่งเก้าอี้ให้
อ่า
กว่าแล้วตอนเช้ามันรีเลือดเร็ว
ฮะ
เอาเท่าไหร่อ่ะนี่เท่าไหร่แล้ว
เอ้
อ่ะเหลือ127 127 เดี๋ยวซื้อไป
อันนี้เอาเต้เอาใส่หัวไว้เอาเต้ใส่หัวไว้
แม่งพี่จะขี่กูไอ้สัส
ใส่หัวไว้ เดี๋ยวพี่จะขี่ไง
น้ำมันงูแล้วกัน น้ำมันงูได้3 ขวดเออเต้ใช้น้ำมันไอใช้ยาหมดยัง
ขอหนึ่ง
ยังไม่ได้ใช้สักอันเลย
โอ้ยใส่เอ้ยไม่อะไรกูซื้อเผื่อมาแล้ว
ขอหนึ่ง
อ่ะเสก
อุ้ย
ตังมาขอดี
นี่ เสก
สวย
เอายาไปคนละชุดกันคนละชุดโอเคพร้อม
ไปพร้อมนะ ไป
พี่ มาเลย
โอ้โห
ตอน
เชี่ยไดนาไมต์เรามีสองสามอันเลย เฮ้ยฟาร์มซ้ายฟาร์มซ้ายจอดเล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 ย
จอดอยู่ครับน้อง
ไอ้
เตะไป
หนี
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไปไหนวะพี่
อ๋อรอยกระสุน ไปละหมาด
มึงไม่เอามาเหรอเต้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกลางคืนละ
อ้าว
เรียบร้อย
นี่กลับขึ้นรถไฟไป
ได้ ทำไมวะ
กลับขึ้นรถไฟไป เผื่อหมาป่ามาเฮียมึงจะคนหิวเลือดอยู่คนเดียวเลย
ไม่ได้ กูต้องไปด้วยกูต้องไปเอาภาพไง
ทำไมผมวิ่งช้าจังวะ
มีอะไรไหม
กูไปเอาภาพ
มีมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถเข็น
เป็นคนมืดเลย
เฮ้ยรถเข็นมีม้า
เฮ้ยเฮีย
โอเคโอเคไปออกได้ไหมนะ
เอ้ยนั่งด้วยนั่งด้วยนั่งด้วยนั่งเกวียนด้วย
หาเลี้ยวอยู่
นั่งไงวะ
นี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
นั่งดินั่งดิ
ซ้อนไป
ไปดิไปดิ
ผมคล้องให้ผมคล้องให้
หยิบไป
ซ้ายมือมีบ้านนะซ้ายมือ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปอีกบ้านหนึ่งรอนะ
เออ
นั่งไม่ได้วะไหนพี่ตั้งเราไปดิ
โอเค มันเจ็บหัวได้มันเจ็บหัวก็ได้มันเจ็บ
เออ
เดี๋ยวเราต้อง
หัวเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่งไม่
ไม่ได้วะ
เอาเก้าอี้เราต้องเอาเก้าอี้
ได้วะ เสียเลือดป่ะเสียเลือดป่ะตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยิงเทียวตายเลย
ไอ้เซ็กเสียเลือดป่ะ
ดีดีดีไปกันนะดีไปกัน
ไอ้เหี้ยมันไม่ตอบกูจริงว่ะไอ้เหี้ย มึงข่วยแล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็น
ตีในยิงเหี้ยเดี๋ยวกูหนีแม่งไอ้เหี้ยเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ไอ้เหี้ยเราไม่มีสายล่อฟ้าให้สัตว์ไอ้พวกกลัวฟ้าผ่า
ไม่แม่ง
พี่ก็มาอยู่ข้างในดิ
ไม่เอากลัวเหมือนกัน
อ้าวยัดแม่ไอ้เหี้ย
ไปเลยไอ้เสกอยู่บ้านนั่นนะหนีไปเลยหนีไปเลย
ครบแล้ว
เอ้
ด้านซ้ายมีบ้านอีกมีบ้านอีกนะพี่
อุ้ยบ้านเยอะจังวะจอดไหม
โอเค ไม่นี่รับไปเสกรับไปเสกกัน
นี่กูหนีแม่ง
เนี่ยเสกอยู่ด้านหน้าเราเนี่ย
ถามไม่ตอบไอ้สัตว์
เสกมาอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยเช้าเลย
มาเช้าพอดีเลยเนี่ย
มีใครอยากได้ผ้าพันแผลไหมน้ำมันงูหนึ่งสองสาม
เฮ้ยจอดบ้านยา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 
ผ้าพัน ผ้าแผล
ไม่กูไม่อยากได้ผ้าพันแผลกูอยากได้คำตอบจากมึง
เออ
เลื่อนรถพี่เลื่อนรถเลื่อนรถ
เออแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
โอเค
คุยแล้วมาตอบตอนเนี้ยไอ้เหี้ย มันต้องตีนอะไรวะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเออเจ็บเจ็บเจ็บนี่
เออก็แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยก็ตอบแค่นั้นแหละเออ
เออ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  พี่เอาล้อไปด้วยเอาล้อไปด้วยเอาไปเล่น
เตะ
โอ้
อันเตะผ้าพันแผล
โอ้โอ้โอ้เออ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 แม่งมีเต็มตัวมียันช่องที่10เออที่0
เก็บไปกูก็ได้นะ
เลยแล้วด้วย
ไปกดไปให้ไหน
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว
อ๋อเก็บเราไป
เดี๋ยว
นะ
ผมเอาล้อมาด้วยเอาเพิ่มแรงลม
เฮ้ย
ไปพร้อมพร้อมอ่า
ไปเต็มแล้วสกู
จุ้ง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 คุย
เฮ้ย ซาฮูร ติดตาตาเร็วตาลา ทุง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 ซาฮูร จอดเปล่าจอดเปล่าจอดเปล่า จอดได้นะ
เออเยอะ
จอดเปล่า
ใหญ่วะ โอ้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 โหเยอะจัดเยอะจัดจอจอ จังฮัลโหลตื่น
ควาย แม่งไอ้เหี้ย
แก้วน้ำอยู่ ไปน้ำแข็งมาเถอะเดี๋ยว
นี่สับยิง อุ้ยอุ้ยมีปืนไรเฟิลเหรอ
เอาไหมกูเอาไหมกูเอ้ย ไอ้นี้ไม่ต้องมีปืนเฮียติด
ไม่ต้อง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 กูไม่เอากูไม่เอา
อยู่ติดตามมาแล้ว
มึงเอาเลยมึงเอาเลย
มีดาบด้วย
กูเพิ่มเลือดให้เฮ้ยตรงนี้มีป้ายนะตรงนี้มีป้ายนะ
อุ้ยมีเกาะ
โยนไปให้แล้วโยนไปให้แล้ว
เฮ้ยใช่อ๋อเรา
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
นี่ไงเราเอาม้า
เฮ้ยพี่อันนี้ตั๋วที่พี่บอกปะ
เฮ้ย
ตัวสีแดงวะ
สรรพคุณม้ากูได้แล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยนี่ตั๋วที่พี่อยากได้ปะ
ตัวแดงอันเอาไว้สุ่ม
เนี่ย
เฮ้ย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 
กูบอกให้มึงอยู่บนแล้วก็อย่ายิงม้านะไอ้สัตว์ยิงม้าทำเหี้ยอะไร
ไม่ได้ยิงม้ายิงซอมบี้
เดี๋ยว นี่ เออมึงขี่ม้าไปก่อนไป อย่าไปสับม้านี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวม้าตาย
ไอ้หมามึงดีดจังวะไอ้สัตว์ขับโคตรยากเลยเหี้ย
พี่รหัสอะไรนะพี่
เอาเจียไม่ได้ดูด้วย
เอาหมดเอาหมดเอาหมด
ผมลืมไปแล้ว
เอาหมดเอาหมด
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เอาดาบแทนผู้อ่ะ
55435
ก็ลองไปแล้วทำไมไม่ได้วะ
โอ้โหพี่เต็มเลยอยู่
คนละธนาคารไอ้สัตว์
เอาพี่ไปครับ
อย่านะอย่าเข้ามา
อ่ะ
นิกนิก เก็บ
ฮะ
ขับหนีกันหนีไปก่อนหนีไปก่อนอย่าให้ม้าเจ็บ
ได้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 
ม้ายิ่งหายากอยู่ช่วงนี้ม้ามันแพงไอ้เหี้ยหายากจัดเลย
เออ อะไร19 บาทโอ้ราคาตกแล้วตัง
เฮ้ยถูกป่ะไอ้เหี้ย
เออมันตกตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย19 บาท
เหี้ย
เหี้ยอะไรวะมาไหนมาดีๆตัง
ม้าขี่
อ๋อมาขี่เออ
ช่วงนี้ม้าขี่ราคาตกมาว่าอยู่ทำไมเนื้อม้าแม่งราคาตกไปด้วย
นี่แหละ
พี่ไม่ใช่
กัญชาเข้ามาในตลาดอย่างนี้แหละ
เอาม้าเข้าไปในกระเป๋าก่อนเดี๋ยวมันโดนตีเฮ้ย
พี่นี่พี่เอาพี่กัน
อะไร เอาไงกูดีสองอันเลยเหรอ กูหวยเอ้ย
อันเดียวก็พอแล้วเหี้ย
ว้าย
เราขโมยระฆังไปขายไม่ได้หรอวะ
เอา
ได้ก็ดี
เอาแล้วทำไมม้ามัน
ลองม้าตายลองม้า
เราเอามาเป็นฮีสโตกนะพี่
ซอมบี้ ซอมบี้มันตีม้าด้วยเหี้ยโคตรเชี่ยเลย
โอ้ยไปตั้งนี่เจอทองมาเอาทองเร็ว
เออกระเป๋าใส่ได้ช่องเดียวอะ
เดี๋ยวมึงเก็บให้ก็ได้
ไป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 เอาใส่เอาใส่เอาใส่
เอ้ยไม้กางเขนเนี่ย
โอ้
ไอสัตว์ใส่ได้ตั้ง10 อันบอกให้ไปเอาทองไอ้เหี้ย
มึงเอามาเลย ต้องสับปืนพี่ต้องสับปืนมันจะได้เร็ว
มีการหมาป่าที่
เตรียมแดก
แล้วเด้อแล้วเด้อ
เจอหมากูเตรียมดื่มเหี้ยนะ
แล้วเด้อแล้วเด้อคืนแล้วเด้อ
กูเตรียมดื่มแล้วกูเตรียมหนีนะ
เอามาไว้ไหนเอามาไว้บนรถไหม
มีไม้
รถมา
มีไม้กางเขน
เก็บเข้ากระเป๋าไว้เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
มา มาไว้ด้านบนพี่
เก็บดิเก็บดิมึงเก็บดิเอาเดี๋ยวมึงดึงขึ้นมาดิดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เตเตหลัง นะ
ยิงดิล้ออะไรหรอ
ถ้าเก็บอันนี้เลย
ไปยัง
มันวาง
กูจำมาเนี่ยฝนมาเนี่ยกูจำแล้วเนี่ย
โอเคโอเคยังรับได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูด้วย
เอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว
ไอ้ไม่แอบในนี้ดีกว่าแม่ง
เต้เต้เก้าอี้ก็เหรอทำไม
ฮะเสียงมึงตัดอะฮัลโหลเสก
มันมีเก้าอี้เพื่อนมีเก้าอี้ไม่เอาไปขี่
อ๋อ
กูนั่ง
อ๋อตอนนั้นกูก็ขี่อย่างนั้นแหละกูก็ไปกับพี่ตังอะ
ขี่เก้าอี้อะไรวะ
นั่งไอสัตว์ขี่เหี้ยเลย
ขี่เก้าอี้ ขี่เก้าอี้เหี้ย
แม่งเอ้ยแม่งเห็นมีสีขาไม่ได้เลยไอสัตว์
ก็เหมือนม้า
สีขาวสีปีเดินมามันทำหน้าโผล่มันทำหน้าโผล่โผล่ไอ้เหี้ยไอ้ฟ้าผ่าจะผ่ากูตายวะ
แบบ
อะไรตังร้องเพลงเก้าอี้เหรอ
เดี๋ยว
ยังไม่เป็นไรพี่ตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมม้าตาย
อ้าวไม่รู้อะ
ฟ้าผ่าไงพี่
ฟ้าผ่าเหรอ
เนาะ
แต่มา
ว่าเลย
จอดเปล่าจอดเปล่าข้างหน้ามีอันนี้นะข้างหน้าฝั่งขวามีเขาเรียกว่าอะไร
ตามบทอะ ตายได้ไง
เฮ้ยจอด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 
มี
เออได้
จอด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 
ลองมั้ย สองคืนด้วย เด็กแว้นมั้งตายไป
โอ้ยแหวนเลยเอาเลยเออไป
อ้าว
โอเซกวิ่งเต็มหลังเลยมึงอ่ะ นี่ไงมึงพูดกลางคืนไม่ใช่
อ้าว เช้าสละ
อุ้ยเจอทองอีกแล้วอุ้ยนี่ไงพี่ตังอยากได้สายล่อฟ้าไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยบั๊ก
ตังอยากได้สายล่อฟ้าไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยนี้หน่อยมันบั๊กว่ะ
ช่วยอะไรป่ะพี่ แล้วไอ้ตัวสมองเนี่ยเราทำไง
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่กำลังเอาส่วนตัวไปเก็บ
เอาใส่หัว
เอาส่วนตัวไปให้
สมองอ่ะ
เห็นได้ดิ
อ้าวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปสับเอากัน
พี่ตังพี่รถผมมันติดเดินวิ่งไอ้เหี้ยมันติดอยู่ข้างล่างไปเลย
เดี๋ยวเราเจ๊กลับมากันกลับมาเคลียร์นี่ก่อนค่อยๆไปนี่ก็ได้
มันจะลุกขึ้นมาตีเราไหม
เดี๋ยว
ใครเอาหนังสือให้
ตัวมันสวย
ตีเพื่อน
มันอ่านนะ
มันจะลุกขึ้นมาตีมึงด้วยเชื่อกู
เฮ้ย
มันจะลุกขึ้นมาตีมึงแน่ไม่ต้องห่วง พวกกูด้วย
งั้นกูตีมึงก่อน งั้นกูตีก่อน เออ
เอาดิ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 
เตะเตะคุ้มกัน
ผมเคลียร์น้อง
ตีตีตี
คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกันนักดนตรีด้วยคุ้มกันนักดนตรีด้วยเตะ อย่ามัวแต่นั้นอย่ามัวแต่ปล่อยไว้ไม่ต้องสนใจ
ไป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 ไม่ต้องใจ อุ้ยเชี่ยเกือบโดนไอ้สัตว์
สัตว์ไอ้ร้านทำเพี้ยอะไรมึงดูฝั่งนู้นไปกูดูฝั่งนี้
ได้
คนละฝั่งกัน
พี่ตังโอ้ยพี่เมฆปกป้องผมด้วยพี่
นี่โอ้ไม้กางเขน
มึงให้กูกีตาร์ไม่ได้ทุบมันเหรออยู่ข้างล่างเต้ข้างล่างเนี้ยเต้ข้างล่างเต้เต้ข้างล่าง
เออพี่ดูดิ
เฮ้ยหลังหลังหลังตังหลัง
เราฟัง
เฮ้ย พี่เมฆหันมาแบบนี้ก็น้ำมันงูดิ
เฮ้ย
มีอยู่หลายขวดเลย
เฮีย อย่านะอย่าอย่าอย่า
จริงๆเราไม่ต้องมีเราสองคนก็ได้นะไอ้เหี้ย
เตะหลังเตะหลัง
เฮ้ยมีดิต้องมีดิไม่มีไม่ได้
อ๋อมีแล้ว
ไม่มีไม่ได้เต้ไม่มีไม่ได้ต้องมีต้องมีหมดยังหมดยังหมดยัง
จริงพวกเราเนี่ยมันสำคัญที่สุด
หมดยังหมดยัง จริงจริงจริงนะไม่มีพวกเราพวกนี้ตายไปนะ
นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยใครเอาปืนอ่ะ
อย่าปืนเอาปืนปืนอ่ะ
ขวดแล้ว
เราเปิล
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพวกมึงเอาเลย
เอาไปเลยสองคนน่ะเล่นกันอยู่สองคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต้เอาไปดิเต้
เก็บไป
มึงเอาไว้ควบคุมกันก็ได้นะทีนี้อ่ะนั่นแหละ
ไม่เป็นไรหรอก คือถ้าพวกกูตายก็ตายด้วยกันน่ะ
เออ
ไอ้แค่สรุปแล้วเขียนเก็บได้ป่ะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวขอเขาติดละเขาติดไอ้นี่ก่อนไอ้ไง สรุปไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเสียดายซอมบี้วะ
ไม่ได้
เดี๋ยวลองเดินหน้ารถดิ
เดินได้เลยไปเลย
เหี้ยกูเสียดายซอมบี้อ่ะกูไปซอมบี้ก่อนนะแป๊บนึงเหี้ยแม่งเชื้อเพลิงกูไอ้สัตว์
อ่ะเดินอีกนิดหนึ่งก็ได้
โอ้โหเก็บไว้พกไว้บนรถนั่นแหละ
เออไปบนรถเลย
เดี๋ยวต้องซื้อกำแพงเพิ่ม
โอ้ยเหี้ย ทำไมกูแหลกวะพอกูแหลกแล้วพอ
จุกๆเลย บริษัทจุกๆเลย
กูแหลกแล้ว
ไปไป
เดี๋ยวเอาไม่เข้าเตาได้ช่วยกูเข้าเตาหน่อยฮัลโหล
พี่ทำไมผมมองรถไฟแล้วแหลกวะพี่ <chuckles> มองรถไฟแล้วแหลก
ไม่แหลกได้ไงมึงดูเศษ
ใช่โคตรแหลกอ่ะดูซอมบี้ดิซอมบี้โคตรเยอะ
ซากดิ ส่วนมาเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเชื้อเพลิง
ต่อตัว
เหี้ยเชื่อเพลิน มือเลยด้วย
โอเคเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
พระจันทร์เต็มดวงคืนหมาหอนมา
ไปแล้วไหมพี่ของมันเยอะไปอ่ะ
ได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ไอ้เหี้ยพวกขายน่าจะได้สักพันกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวเอาไปมาขายร้อยเดียวดีวะ
ฝันดีพี่จะพันแล้วพี่จะพังแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ถ้าขายได้100 เดียวผมขายเสกต่อได้
อ้าวโอเค
<laughs>
โอ
ไม่เหลือวะ
เคพี่สนับสนุน
ไอ้เหี้ย
พี่สนับสนุน
จอดเลยขายขายขายไปขาย
จอ
ไปเราก็รอใช้เงินอย่างเดียว
<laughs>
อุ้ยหมา
กูจะเป็นคนดีไงเนี่ย
ไปเอาหมาไปขายพวกมึงอะไป กูเติม เชื้อเพลิงก่อน
เติมเนื้อ
เฮ้ยไม่เดี๋ยวค่อยเติมในเกมจบก่อน
เติมเนื้อ
นั่นแหละ
นิกเขาชอบเติมเนื้อไม่รู้เหรอ
พี่ผมมีแหวน
เฮ้ยเต อันนั้นมันเอาไว้ทำไม่ใช่ไหม
กรีน
อาชีเมนต์
กรีนเลนเทิร์นพี่
เราต้องหายูนิคอร์นด้วยไอ้ซึ่งหาไม่ได้
เฮ้ย หายูนิคอร์น
ไม่ใช่แหวนกรีนเลนเทิร์นเหรอวะ
เฮ้ย
พี่ดูดิ พี่ดูดิ แหวนกรีนเลนเทิร์นไอ้ที่
ไหนบินดิบินโชว์ดิบินโชว์ดิแกลิเทนหน่อย
บินเหรอพี่ดูดูนี่พี่บินไปได้ไอ้
โอ้โห
เดี๋ยว
เหี้ย
เราได้สายล่อฟ้ามาด้วยไหมวะ
เอาบินไปแล้วเฮียหายไปแล้ว
ไม่ได้เอามาเหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป